เมื่อถึงวันเข้าพรรษา พระมหาบาลระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ไม่ทรงโปรดปรานผู้ประมาท เพราะความประมาทนำไปสู่อบายภูมิ ท่านจึงตั้งใจปฏิบัติธรรมในอิริยาบถเพียงสามอย่าง คือ ยืน เดิน และนั่งไม่นอน หนึ่งเดือนผ่านไป ท่านเกิดโรคตา น้ำตาไหลตลอดเวลา แม้ภิกษุทั้งหลายจะเชิญหมอมารักษา ท่านก็ยังคงนั่งหยอดยา ไม่ยอมนอนหยอด ทำให้อาการไม่ดีขึ้น หมอจึงไปตรวจดูที่อยู่ของท่าน ไม่พบที่นอน เพราะท่านตั้งใจไม่นอนตลอดพรรษา แม้ต้องเสียดวงตาก็จะไม่ทำลายความตั้งใจ คืนหนึ่งท่านตั้งใจทำความเพียรอย่างหนัก ในที่สุดดวงตาของท่านก็ดับลง พร้อมกับการดับไปแห่งกิเลสทั้งปวง ดวงตาแห่งธรรมที่สว่างไสวก็บังเกิดขึ้น ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสกะ